สวัสดีครับ จากช่องคนช่างฝัน คลิปนี้ผมจะมาวิเคราะห์เลขงวดประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ย้อนหลัง สิบ ปี เรามาดูกันนะครับว่าเลขท้ายสองตัวและเลขท้ายสามตัว เลขไหนจะออกมากที่สุด จากนั้นจะนำมาจับคู่เป็นเลขต่างๆครับ ทั้งนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เลขท้ายสามตัว เลขเด่นคือ สี่ เนื่องจากเลขสี่ ออกทั้งหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วย รวมกันแล้วออกมาถึงเจ็ดครั้ง เลขรองคือ ศูนย์ แปด หก เนื่องจากเลข ศูนย์ แปด หก ออกทั้งหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วย รวมกันแล้วออกมาห้าครั้ง สี่ครั้ง และสามครั้งตามลำดับ ผมจึงจับเลขสามตัว ได้เลข สี่ศูนย์แปด สี่ศูนย์หก ศูนย์แปดหก และสี่แปดหก ครับ มาต่อกันที่เลขท้ายสองตัว เลขเด่นคือ สี่ เนื่องจากเลขสี่ ออกทั้งหลักสิบ และหลักหน่วย รวมกันแล้วออกมาถึงหกครั้ง เลขรองคือ ห้า แปด เนื่องจากเลขห้าและเลขแปด ออกทั้งหลักสิบ และหลักหน่วย รวมกันแล้วออกมาสี่ครั้ง และสามครั้งตามลำดับ ผมจึงจับเลขสองตัว ได้เลข สี่ห้า สี่แปด และห้าแปด ครับ ชอบเลขไหนซื้อตามกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกลับเลขตัดเลขเล่นกันด้วยนะครับทุกคน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ